สำหรับอันนี้นะครับ เอฟ ซี บอกว่าทองขุดเคยได้ยินแต่ทองคำธรรมชาติเขาบอกว่าทองขุดจากพิจิตรเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าจะเป็นทองจริงหรือเปล่าใช้คำว่าทองขุดถือว่าคำพูดต่างไปขอทำคอนเทนต์สักหน่อยครับว่าจะเป็นทองกี่เปอร์เซ็นต์ทองขุดหรือเรียกว่าทองธรรมชาติก็ได้ครับเขาคงขุดมาเขาก็เลยเรียกว่าทองขุดนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันเลยว่าสีจะเป็นลักษณะแบบไหนสำหรับอันนี้ดูจากน้ำหนักดูจากการสัมผัสแล้วก็น่าจะเป็นทองนะครับสำหรับอันนี้ครับก็น่าจะเป็นทองส่วนความบริสุทธิ์อยู่ที่ไรเราต้องไปดูหลังหลอมนะครับแต่อันนี้มาจากพิจิตรนะครับอันนี้เป็นทองจากพิจิตรไม่ใช่จากเมืองกาญหรือว่าทองผาภูมินะครับ โอเคครับดูจากผงดูจากสีแล้วก็คงจะว่าไปตามนั้นครับเขาแค่เปลี่ยนคำเรียกมันก็คือทองธรรมชาติหรือว่าอยู่ในดินอยู่ตามหินอยู่ตามอะไรครับเรียกว่าทองธรรมชาติแต่สรรพนามเขาคือทองขุดไปดูน้ำหนักพร้อมกันเลยครับว่าหมดนี่หนักเท่าไหร่ไปกันเลยครับเราไปดูเลยว่า ทองขุดหนักอยู่ที่เท่าไหร่หนักอยู่ที่ สามสิบจุดหกสาม ซื้อมาหรือขุดเองเนี่ยแลน้ำหนักเหมือน ซื้อมา
ไม่ไม่ขุดเอา
ขุดเอาเลยครับโอเคครับขุดเอามีกำไรอยู่แล้วครับแต่ถ้าซื้อเข้ามานี่โอกาสขาดทุนสูงมากครับเพราะว่าสิ่งสกปรกมันเยอะเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าหลอมแล้วจะเหลือกี่กรัมและเปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้คือเท่าไหร่ครับทองธรรมชาติมีอยู่ทุกที่แต่เราต้องหามันให้เจอคำนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับเรียกว่าชาละวันนะครับเพราะได้ยินแต่เพลงคำว่าสาวงามเมืองพิจิตรครับอันนี้คือชาละวันกันแล้วกันครับมีหลายคนนำมาหลอมแล้วไม่ใช่ทองครับอันนี้เราไปลุ้นพร้อมกันเลยว่าจะใช่ทองหรือเปล่าทองขุดจากพิจิตรเราไปดูกันเลยครับ ให้หมดตอนนี้ด้วยปัด ปัดให้หมดกระปุกคืนไปเก็บใหม่คุณขุดนานไหมคุณกว่าจะได้
สัปดาห์หนึ่ง
โอ้ไปเว้ยเท่สัปดาห์หนึ่งได้ขนาดนี้ไปขุดดีกว่าถ้าสัปดาห์ได้ขนาดนี้
สี่สิบกระสอบ
เอาดินขึ้นมาสี่สิบกระสอบ
ครับ
แล้วเหลือทองแค่นี้
ครับ
โอ้ทางนั้นเปลี่ยนใจแล้วผม <laughs> เอาดินขึ้นมาสี่สิบกระสอบนะครับแล้วล้างทองได้แค่นี้ครับแต่มันก็คุ้มนะครับถ้าเราไม่รู้จะทำอะไรถือว่ามันเป็นแร่ที่ธรรมชาติครับแบบนี้เรียกว่าธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับไม่ใช่สร้างให้เหมือนธรรมชาติครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าจะใช้เวลาหลอมนานหรือเปล่าขอโฟกัสใกล้ๆหน่อยครับขอโฟกัสใกล้ๆหน่อยอยากรู้จริงเลยว่าทองขุดจะเหมือนทองธรรมชาติจากทองผาภูมิหรือเปล่าแต่ผมได้ยินมานานมากเลยครับเกี่ยวกับทองพิจิตรนะครับแต่ไม่เคยมีใครนำมาหลอมขอบคุณมากครับที่ให้ผมได้คอนเทนต์อะไรที่แปลกใหม่หลายทางขึ้นเยอะเลยครับหลังจากที่เปิดช่องมาเป็นเวลาสองปีครับแต่เปิดร้านได้หนึ่งปีนะครับถ้าใครส่งของมาหรือว่าส่งอะไรมาก็แล้วแต่คิดว่าผมโกงแจ้งความได้เลยครับเพราะทั้งชีวิตผมไม่เคยโกงใครเลยครับคุณแจ้งความได้เลยครับคุณลุมแจ้งกันเยอะๆนะครับทำไมถึงพูดเรื่องนี้พอดีรำคาญคนหนึ่งมันเม้นไม่เลิกครับเคลียร์ยังไงก็ไม่จบครับ คือถ้าคุณคิดว่าผมโกงแจ้งความเลยครับถ้าผมผิดจริงยังไงหมายต้องมาหาผมแน่นอนครับไม่ต้องไปเม้นมันไม่ได้อะไรหรอกครับคุณเม้นมากผมก็ลบทิ้งครับเพราะผมไม่ได้เป็นอย่างที่คุณพูดนะครับไปลุ้นทองคำกันต่อเลยครับไปลุ้นทองคำกันต่อเลยว่าทองธรรมชาติจากพิจิตรจะเป็นสาวงามหรือว่าจะเป็นหนุ่มหล่อหรือว่าจะเป็นแค่จระเข้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ คำว่าหนุ่มหล่อคือเป็นทองที่เปอร์เซ็นต์ดีครับคำว่าสาวสวยก็คือทองที่หน้าสวยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าจะเป็นหนุ่มหล่อและสาวสวยหรือเปล่านะครับสำหรับสาวงามพิจิตรอดีตชาละวันเธอลูกใครกันอันนี้เราไม่รู้นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปลุ้นเลยก็สนุกสนุกไปเลยครับอย่าซีเรียสครับอันนี้คือทองธรรมชาติแน่นอนครับเพราะว่าการหลอมมันยากครับทองธรรมชาติมันจะมีสิ่งสกปรกที่ไม่ใช่ทองเวลาเราหลอมแล้วมันจะมีจุดบังนะครับคือสิ่งสกปรกอย่างเช่นดินหรือว่าแร่ตัวอื่นที่ไม่สามารถหลอมละลายได้มันบังการหลอมตัวนะครับมันก็จะละลายยากสักหน่อยครับเดี๋ยวกล้องจะตัดครับขอออกมาสักนิดแล้วไปซูมเข้าทีหลังนะครับ เริ่มละลายแล้วครับอันนี้มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับที่เหลือคือจะเป็นหนุ่มหล่อและสาวสวยหรือเปล่าแค่นั้นนะครับหรือว่าจะเป็นอย่างช่าง <laughs> ช่างหน้าตาไม่หล่อแต่เสียงเหน่อฟังดูก็ไพเราะบ้างกวนบ้างนะครับ ละลายตัวรวมตัวยากสักหน่อยนะครับสำหรับทองธรรมชาติจะไม่เหมือนทองที่ผ่านการสกัดมาแล้วนะครับเพราะว่ามันมีสิ่งสกปรกเยอะอย่างเช่นดินหินกรวดอะไรพวกนี้ครับอันนี้ทั้งหมดเขาบอกว่าขุดมาสี่สิบกระสอบร่อนแล้วเหลือสามสิบกรัมหลังหลอมจะเหลือเท่าไหร่มันลุ้นกันแบบยาวๆครับ มึงหนีพี่ไปไหนวะไอ้น้อง ผมว่าน่าจะเหลือประมาณสักยี่สิบเจ็ดกรัมนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าจะจริงหรือเปล่าก่อนหลอม สามสิบจุดหก ครับ ถ้าเขาร่อนเองมันก็ได้กำไรอยู่แล้วครับแต่ถ้าไปรับเขามามันเสี่ยงนะครับแบบนี้ครับ ถ้าไปรับเขามาในราคาที่สูงเกินมันเสี่ยงนะครับมีหลายคนนำมาหลอมขายบางคนได้กำไรบางคนขาดทุนนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนมีความเสี่ยงครับถ้าหาเองได้ก็หานะครับ รู้สึกว่ากล้องจะร้อนเดี๋ยวมันตัดนะครับขอเวลาออกสักหน่อยเดี๋ยวเรามาถ่ายทำกันต่อนะครับผ่านมาสิบนาทีก็เสร็จเรียบร้อยไอ้น้องพอ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะเป็นหนุ่มหล่อหรือสาวสวยหรือเปล่าหรือว่าเราต้องทำศัลยกรรมต่อเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ ใช้เวลาเซตตัวประมาณสามสิบวินาทีนะครับสำหรับทองคำที่เปอร์เซ็นต์สูงแบบนี้จะเซตตัวไวกว่าทองคำเปอร์เซ็นต์ต่ำนะครับเพราะว่าทองคำต่ำละลายไวแต่จะเซตตัวช้าหรือว่าจับตัวให้แข็งช้าจะไม่เหมือนทองคำที่มีเปอร์เซ็นต์ดีๆนะครับจะเซตตัวไวมากครับเดี๋ยวเราไปลุ้นเลยว่าอันนี้จะถึงเก้าสิบเจ็ดหรือเปล่าจากทองผาภูมิหรือเมืองกาญส่วนมากก็จะหลอมได้เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดนะครับแต่จากแม่น้ำโขงหลอมได้เก้าสิบสี่ครับและจากที่ไหนจำไม่ได้แล้วหลอมได้แปดสิบแปดครับเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าจากพิจิตรจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ แข็งยังไงน้อง โอเค จุ่มกดในติ๊กเลย เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าเราต้องทำศัลยกรรมต่อหรือเปล่า เรามาดูในเบ้านะครับ ในเบ้าเราไล่หมดแล้วนะครับ เหลือนิดหน่อยครับ เหลือนิดหน่อยครับ มองไม่เห็นแล้วครับ โอเค มาดูที่สีเป็นไง ต้องทำศัลยกรรมป่ะ
ผมว่า
ไหนดู
ศัลยกรรมรอบจักรอบหนึ่งก็ได้
ดูสีแล้วนะครับ เราคงต้องศัลยกรรมเพิ่มเติมนะครับ หนุ่มหล่อและสาวสวยยังไม่มา ก่อนที่เราจะไปดูราคาและเปอร์เซ็นต์นะครับ เรามาดูกันเลยครับว่าทองที่หลอมได้ก้อนนี้จริงแล้วนำมาจากไหนครับนำมาจากหินแบบนี้นะครับนำมาจากหินแบบนี้ทั้งหมด สี่สิบ กระสอบ แล้วก็ทำอีท่าไหนไม่รู้จนได้ทองมาให้ผมหลอมหลอมแล้วเหลือแค่นี้ เราไปดูราคาและเปอร์เซ็นต์พร้อมกันเลยครับทองขุดจากพิจิตรเป็นทองกี่เปอร์เซ็นต์ครับ เช็คได้ที่ แปดสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเงินผสมอยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีทองแดงอยู่ ศูนย์จุดหก ครับ ส่วนมากจะเป็นแร่เงินนะครับ น้ำหนักหลังหลอมเหลือ ยี่สิบหกจุดเก้าสี่ ก่อนหลอมอยู่ที่ สามสิบจุดหก ครับ ได้กรัมละ สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ยอดรวมคือ เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท หักผมแล้วเหลือ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ถ้าโดนกดราคาเกินจริงสามารถแวะมาหาผมได้เลย แล้วตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่หนึ่งเรียกว่าร้านทัยมาวินอาจจะเข้ายากสักนิดและออกยากสักหน่อยนะครับ แต่หลายคนมักมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เพราะว่าผมกวนเขาก่อนจะขายอีกครับ ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคน ขอบคุณมากนะคุณ หนุ่ม หนุ่มพิจิตร ขอบคุณครับ